จับถ้าจับยังไงมุกสอนน้องหน่อยจับไม้
นี่จับแบบนี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่ช่อง
เข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ
Mayday Story
ค่ะวันนี้น้องมุกกับพี่เมย์ก็ว่าจะมาทำความสะอาดห้องตรงนี้นะคะ เอาไว้เป็นแบบว่าห้องครัวเล็กๆเผื่อวันไหนนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าไม่อยากเดินไปตรงนู้นแล้วก็จะมีครัวสำรองไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะทำ
ค่ะ
กินระหว่างวันนะคะ ตอนกลางวันแล้วก็ตอนที่รอแบบว่าน้องตองกับน้องนาเดียเลิกเรียนมาเขาจะชอบแบบ
หิว
บ่นว่าหิวแล้วก็จะ
หิวไหมหลังเลิกเรียนน่ะ
ชอบแบบสั่ง
อยากกินตำมะหลู
ส้มตำสั่งอะไรมากินนะคะ ก็เลยว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าทำครัวตรงนี้ก็จะได้ให้น้องๆแบบ
มาทอดไข่เอง
มีไข่ก็จะได้มาทอดไข่เองด้วย
ค่ะจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขากิน
ค่ะใช่
เนาะจะได้เก็บเงิน
ก็หิวตำมะหลุงเหมือนเดิม
ก็ตำเองไงจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
อืมซื้อเครื่องมาไว้แล้วก็ตำเอง
โอเคเดี๋ยวเราจะ กวาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะยกโต๊ะเข้าไปข้างในนะคะก่อนที่จะเอาพวกเตาไฟฟ้ามาไว้ข้างในกันค่ะ
ยกโต๊ะ
สิทำอะไรเธอ
เปิดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะได้ระบายอากาศห้องนี้ด้วยไม่ได้เปิดนานแล้ว
โอ้
อืม
โอ้
เราต้องเอาไม้มาถูด้วย
น้องขอถูที่ก่อน
น้องตองมีลำนะ
โอเคตอนนี้คือแบบ ร้อนมาก
ตอนเย็น
ร้อนเหรอ
เปิดฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งนี้แดดมันส่อง
เปิดเลย
พี่มุกร้อนไหม
ร้อนค่ะ ร้อนอบอ้าวมาก
อ๋ออยู่ข้างในร้อนกว่าข้างนอก
ใช่
พี่ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดข้างในนะคะจะได้ระบายอากาศเพราะว่าไม่ได้เปิดออกเลยนานแล้ว
โอ
ฮั
้
โอเค
ลโหล
ไม่ค่ะ
พี่มุกจะขายตำมะหุงตรงนี้
ไม่ได้ขายค่ะเป็นครัวเล็กๆเอาไว้สำหรับบางทีเราเดินไกลหรือว่าช่วงฝนตกนะคะเราก็มีครัวสำรองไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะให้มุกเขาทำความสะอาดก่อน
ไม่ถูพื้นอยู่ไหนเหรอ
ตองจะถูพื้นเหรอ
นู่นที่ถังมันกับที่ถูอยู่นู่น
พอดีว่า เมย์ก็ ดูแล้วว่าทำครัวได้อยู่เนาะมุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนทำครัวเราก็เปิดตัวหน้าต่างขึ้นเนาะ
ใช่เปิดฝั่งนี้ขึ้นก็ได้เพราะว่า ถ้าฝั่งนั้นอาจจะแบบว่าโล่งโจ้งไป
ปะเดี๋ยวเราไปยกโต๊ะกันเดี๋ยวเรายกโต๊ะกันน้องตอง
เราต้องถูก่อนไหมพี่เมย์ นี่
มันจะหนักโต๊ะนี้แหละ
โต๊ะนี้เหรอ
แต่ว่ามันต้องหงายขึ้นแล้วก็เอาเข้าไป
หนักนะ
ลองไหม โอ้โห นักเรียนคนเก่งอาสาถูให้ด้วย
เพราะว่าหนูอยากรู้
อืม
บางวันนะคะ น้องตองเขามาช่วงปิดเทอมเนี่ย เขาจะบอกให้พี่มุเนี่ย ทำอะไรให้นะ เมนูอะไรนะ
ฮะ
ตอนที่น้องตองปิดเทอมอ่ะ จะชอบบอกให้พี่มุกทำอะไรให้กินนะ
ทำไข่เจียวหรือเปล่าตอนหิว
ใช่ไหมไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ใช่
ก็เลยคิดว่าครัวเล็กๆเผื่อถ้าน้องตองหิวก็มาทอดเอา
แล้วก็ไปจุ่มน้ำตรงนั้นแล้วก็
เนาะ
ใช่แล้วก็มาปั่นปั่นให้มันหมาด
นี่ลุงเหน่งทำก๊อกไว้ให้แล้ว ตรงนี้มีใส่ยางด้วยเห็นไหม
พี่มุกทำไมหัวมันเบี้ยว
เอาเราก็จับมันมาอย่างนี้
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวพี่เมย์ พอดีว่าเมย์จะลองยกโต๊ะนี้นะคะ ซึ่งมันหนักมากเลย เดี๋ยวจะลองยกดูว่าจะไหวกันไหม เพราะว่า
โอ้ my god
ถ้าโต๊ะอันนี้เข้าไปข้างในได้ เราก็จะได้วางพวกเครื่องครัวต่างๆได้ไง
อันนี้ก็ไปวางพวกอันนั้น
ลุงหนิงไปกี่วันนะ
ลุงเหน่งไปครึ่งเดือนเลยค่ะ
ฮะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวพี่เมย์ก็เลยจะได้นอนกับพี่มุก
เดือนหนึ่ง
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนเดือนเลยเหรอ พี่มุกกี่เดือนนะ
ครึ่งเดือน
หนูรู้สึกเหมือนมันทำแม่งหนูไม่ค่อย
อ๋อมาทำแม่งทำแม่งเหรอ
อยากเชื่อเท่าไหร่ มันน่าจะ2-5 วัน
2-5 วัน
ไม่ก็ห้า
ไม่รู้แหละ แต่คืนนี้กับพรุ่งนี้พี่เมย์ได้นอนกับพี่มุกด้วยกัน
พรุ่งนี้กับพรุ่งนี้
ใช่
วันพรุ่งนี้วันพฤหัสศุกร์ ก็หนูก็ต้องตื่นไปโรงเรียนสิ
ปะ
อ้าวแล้วลุงหนิงมาวันเสาร์
พี่จะได้ไปแต่งตัวลำนะ
ฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์ลุงหนิงมา
เหมือนจะมีคนบางคนอยากจะนอนด้วยยังไงชอบกล เหรอ
ค่ะ พรุ่งนี้ลุงหนิงมาวันเสาร์เหรอ
พรุ่งนี้เหน่งน่าจะมาวันเสาร์นะ ก็2 คืนแหละที่ได้นอนกับ ด้วยกันกับพี่มุก
วันนี้
กับพรุ่งนี้
โอ้ my god หนูต้องตื่นไปโรงเรียนสิ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวหนูให้พ่อมารับมาตรงนี้ก็ได้
คนบางคนอยากนอนด้วยนะคะ โอ้น้ำแรงไหม
น้ำแบบว่าส่งยังเบสเลย
ทรงอย่างแบดเลยเหรอ
เพราะว่าน้ำมันร้อน เอาจริงนะ
ไปปิดแล้ว เดี๋ยวพี่เมย์เอาออกให้ เดี๋ยวพี่เมย์บอก ปิดเลย น้ำร้อนมาก
หนูบอกอยู่น้ำทรงอย่างแบด
น้ำมันร้อนไปชงโอวัลตินได้เลยนะ
โอ้
นี่น้องตอง ถูบ้านเป็นด้วย
ไม่เราต้องเอาอันนี้ลงก่อน
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เวลาเราเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็งับอันนี้ลง
อ๋อหนูอยากลองอ่ะ
อืม
โอ้
ไม่มันปั่นได้เอาลงไปแบบว่าปั่นเลยในนั้นในตรงนั้นน่ะตรงน้ำน่ะ
อ๋อค่ะ โอเค
เริ่มสนุก
สนุกอ่ะ พี่มุกสนุกไหมตอนปั่น
ไม่ค่ะ
<laughs>
มันคนละ feel กันค่ะ
โอ้เดี๋ยวน้องตองจะทำความสะอาดห้องครัวน้อยให้พี่เมย์เหรอน่ารักจังเลย
ทำครัวน้อยๆเล็ก
ห้องครัวน้อยๆ
สะอาดบ่เนาะถูไปแล้วก็เหยียบนี่
<laughs>
ๆวัน
นี่จะสาธิตให้ดู
โอเค
ถนัดแบบไหน ถนัดแบบนี้เหรอ
สลับแบบตรงค่ะ
ตรง ก็เราก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ถู
อ๋อ น่าจะเอาน้ำเยอะ
ถ้ามันรู้สึกยังไม่สะอาดเราก็ค่อยถูลูกสอง
นี่ ให้มันเปลี่ยนสีจาก น้ำตาล เป็นสีของพื้น
แล้วเราจะไปเหยียบตรงไหนอะถ้าเราถู
นี่ไงเราก็ค่อยๆ
นี่ไง แล้วก็ค่อยถอยมา
ถูๆแล้วเราก็ถอยๆมา
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันยังไม่รู้สึกสะอาดก็ค่อยถูรอบสองแต่ว่าถ้ามันสะอาดแล้วเราก็ถูรอบเดียว
อ่ะจับถ้าจับยังไงมุกสอนน้องหน่อยจับไม้
จับแบบนี้ ใช้แรงข้างนี้ดัน
ค่ะ
แล้วก็เอาขยับมา
เป็นแม่บ้านที่ดี
เว้ยเป็นเรื่องบ้านที่ดี ตัวนี้นะคะที่เมย์จะเอาเข้าไปข้างในครัวน้อยนะคะ
ใช่มันดำเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนพี่จะไปแต่งตัวลำละ
เดี๋ยวต้องรอ พอดีพี่เหน่งยังไม่ออกไปพอดีเดี๋ยวเมย์จะให้พี่เหน่งมาช่วยยกเข้าไปข้างในนะคะ จะได้วางพวกเตาไฟฟ้าแล้วก็อื่นๆค่ะส่วน
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอ้ย
ละพ่อว่าพอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
กีตาร์
โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน โนสุดท้ายเออ